ข้อดีของการซื้อพันธบัตรแบบไร้ใบตราสารนะครับ คืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไร้ใบตราสารหมายความว่ามันจะไม่มีเอกสารนะที่เป็นแบบ paper ว่าคุณซื้อแล้วก็ปั๊มตากระทรวงการคลังอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไม่มี นะครับไม่มีนะ โดยข้อดีคือผู้ถือกรรมสิทธิ์ไม่ต้องมีภาระในการเก็บรักษาใบพันธบัตรนะครับ เพราะว่าถ้าใบพันธบัตรหายก็ต้องไปทำใหม่ไปนั่งทำไอ้นู่นนี่อุ้ยยุ่งยาก นะครับ นะเพราะนั้น เมื่อไม่มีใบตราสารเอ่อไม่มีใบพันธบัตรก็ง่ายสะดวกนะครับ และเมื่อพันธบัตรครบกำหนดไถ่ถอนธนาคารจะจ่ายเงินต้นพันธบัตรโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ อัตโนมัติเลย นะครับทำให้ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องแบบเอาใบไปขายอย่างเงี้ยเสียเวลานะ แล้วก็ผู้รับหลักประกันตามที่ตกลงหรือผู้รับตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดโดยอัตโนมัติทั้งนี้ให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์นำสมุดเงินฝากหรือบอนบุ๊กนะครับไปปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันได้ที่ธนาคารที่ทำการซื้อไว้ คือเดี๋ยวนี้ มันซื้อง่ายโดยการหนึ่ง ไปที่ธนาคารนะครับ อย่างพันธบัตรรุ่นนี้นะครับ มีธนาคารหกแห่งด้วยกันนะครับ ที่ ให้จอง คุณก็ไปธนาคารตัวแทนหกแห่งนะครับ ไปทำการเปิดบัญชีพันธบัตรเอาไว้เตรียมเอาไว้ก่อน มันจะมี bond book นะครับ เป็น book คล้ายๆกับ เงินฝากก็แหละ คล้ายๆ book bank ก็แหละนะครับ แต่มันชื่อว่า bond book นะครับ นั่นคือพันธบัตรมันจะบันทึกอยู่ในข้อมูลนั้น ส่วนในระบบนะครับ ไม่ว่าจะผ่านแอปผ่านอะไรเราก็สามารถดูได้นะ ถ้าเกิดมันมีการลิงก์เอาไว้เนี่ย เราก็สามารถไปดูได้เลย ตอนนี้พันธบัตรยังไงอะไรแล้วนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้พันธบัตรของกระทรวงการคลังเป็นแบบใบไร้ใบตราสารทั้งสิ้นนะครับ แล้วนะ มา ออกมาหลายปีก็ เป็นไร้ใบตราสารนะครับ มาทั้งหมดแล้ว เพราะนั้นมันสะดวกรวดเร็ว นะ แล้วก็ผมก็ซื้อมาสองปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ปีหกหกหกเจ็ดเนาะ นะครับ ก็เป็นแบบไร้ใบตราสาร เอา bond book ไปอัพแค่นั้นแหละง่ายดีนะครับ สะดวกรวดเร็ว นะ แล้วก็ไม่ต้องไปเก็บอะไรมันอยู่ในระบบอยู่ใน Data แล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับ อ่า เพราะนั้น ใครซื้อนะครับ ก็ไปเปิดบัญชีล่วงหน้าเอาไว้ก่อนก็ได้ ไปเตรียมไว้ก่อน ไปเปิดบัญชีไม่ใช่บัญชีเงินฝากนะ เป็น บัญชี bond book อะบัญชีพันธบัตรนะครับ เตรียมพร้อมเอาไว้ไปยืนยัน เอ็น ดี ไอ ดี เอาไว้ก่อนนะครับว่าเราต้องการจะซื้อพันธบัตร แล้วก็วันที่เขาเปิดให้จองซื้อ คุณก็สามารถจองซื้อหนึ่งบางบางธนาคารผ่านแอปได้ บางธนาคารไปจองซื้อที่หน้า book หน้าเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะครับ สะดวกรวดเร็ว อ่ะนะครับเรามารู้จักพันธบัตรนะครับแบบไร้ใบตราสารซึ่งจะจำหน่ายผ่านนะครับธนาคารกันบ้างนะจองซื้อผ่านธนาคารที่ไม่ใช่บนแอปเป๋าตังกันบ้างละกันนะครับเป็นชุดเดียวกันนะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นอายุพันธบัตรนะครับอายุ เจ็ด ปี เอส บี สาม สอง ห้า บี นะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สองจุดหกห้า ต่อปีเช่นเดียวกันวงเงินจำหน่าย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทอันเนี้ยจะ จำหน่าย นะครับเยอะกว่านะแล้วก็มีหลายธนาคารที่เข้าร่วมเดี๋ยวเรามาดูกันจองซื้อนะครับวันจองซื้อเนี่ยนะครับจะเลื่อนไปนะวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สาม วันเท่านั้น สิบสาม ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เท่านั้นโดยเริ่มตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปจนถึงนะครับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สิบห้านาฬิกานะครับโดยต้องชำระ นะชำระในวันที่จองซื้อได้เลยนะครับผู้มีสิทธิ์ซื้อนะครับบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยนะครับและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเอง วงเงินซื้อขั้นต่ำขั้นสูงพันธบัตรราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับวงเงินจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง หน่วยนะครับอาจจะไม่เหมือนผ่านแอปเป๋าตังแล้วนะนะครับและซื้อเพิ่มเป็นจำนวนเท่าของ หนึ่งพัน บาทวงเงินจองซื้อขั้นสูงไม่จำกัดวงเงินและไม่จำกัดจำนวนครั้งที่เข้าซื้อต่อราย วิธีการจัดสรรนะครับตัวนี้จะใช้วิธีการจัดสรรในรูปแบบของ Small Lot First หรือทยอยจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบๆเวียนจนครบผู้ซื้อทุกรายโดยจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับและทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน ในกรณีที่วงเงินพันธบัตรที่จะจองที่จะจัดสรรในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอก็จะจัดสรรให้ผู้จองซื้อทุกรายโดยวิธีการแบบสุ่มนะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้ซื้อจนครบวงเงินจำหน่ายนะครับทั้งนี้ผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรทันทีโดยจะประกาศผลจัดสรรนะครับพันธบัตรภายในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด กรณีไม่ได้รับการจัดสรรพันธบัตรเนื่องจากผิดเงื่อนไขหรือได้รับการจัดสรรไม่ครบตามวงเงินที่จองซื้อธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่รับการจัดสรรเข้าบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับและชำระดอกเบี้ยหรือเงินต้นโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นใดภายในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับกรณีมีเหตุสุดวิสัยประกาศผลการจัดสรรนะครับพันธบัตรภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ธนาคารหรือตัวแทนจำหน่ายจะจัดคืนค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่รับการจัดสรรให้กับผู้จองซื้อภายหลังต่อไปนั่นเองผู้จองซื้อพันธบัตรจะยกเลิกการจองซื้อหรือขอคืนเงินไม่ได้นะครับ สงวนสิทธิ์ยกเลิกรายการจองซื้อกรณีผู้จองซื้อนะครับดำเนินการหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่กำหนดและพิจารณาจัดสรรเงินพันธบัตรให้กับผู้จองซื้อตามที่เห็นสมควรกรณีตรวจพบภายหลังการจัดสรรพันธบัตรนะครับว่าเป็นการซื้อที่ผิดเงื่อนไขธนาคารจะตัวแทนนะครับจำหน่ายจะคืนเงินให้กับผู้ซื้อโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นใด วันที่ครบนะครับของพันธบัตรคือวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าเจ็ดห้านั่นเองวันที่จ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยทุกสามเดือนนะครับในวันที่สิบหกของเดือนกุมภาพันธ์พฤษภาคมสิงหาคมพฤศจิกายนของทุกปีจนกว่าพันธบัตรจะครบกำหนดโดยจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปดเริ่มคิดดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการจัดสรรพันธบัตรนั่นเอง สามารถ จำหน่ายนะครับวิธีการจำหน่ายจำหน่ายผ่านระบบอินเทอร์เน็ต mobile application และเคาน์เตอร์ทุกสาขาของธนาคารตัวแทนจำหน่ายหกแห่งด้วยกันนะหกแห่งได้แก่กรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีอยุธยากสิกรไทย ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับและธนาคารไทยพาณิชย์สำหรับการจองซื้อผ่าน mobile application กรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ผู้จองซื้อที่ไม่เคยลงทะเบียนพันธบัตรต้องติดต่อสาขาเพื่อขอลงทะเบียนพันธบัตรก่อนทำการจองซื้อนะครับกรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีอยุธยาและธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยสามารถลงทะเบียนพันธบัตรผ่านสาขาหรือ mobile application ของธนาคารและกรณีทำรายการจองซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยและธนาคารกสิกรไทยไม่ต้องลงทะเบียนพันธบัตรนั่นเอง การชำระเงินการชำระเงินชำระผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับและ mobile application ธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะหักเงินจากบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อทันทีเมื่อสิ้นสุดการทำรายการจองซื้อนะครับจองซื้อผ่านเคาน์เตอร์สามารถชำระได้ทั้งเงินสดหักบัญชีเงินฝากหรือเช็คนะครับวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดไม่รับชำระด้วยเช็คนะครับโดยสั่งจ่ายบัญชีจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังรุ่นปี รุ่นอายุเจ็ดปีนะครับ